ประธานบริษัทตกใจที่พบว่าเด็กที่เพิ่งเก็บกลับมา กลับมีจี้หยกมูลค่าหลายสิบล้าน จึงรีบถามเธอว่าขโมยมาจากที่ไหน มันคือของที่คุณให้แม่ไง จนกระทั่งได้ยินคำพูดของเด็กหญิง จึงนึกถึงเมื่อ6 ปีก่อนที่ตัวเอง ให้กับอดีตภรรยาที่มีลักษณะเหมือนกัน ประธานบริษัทจึงตระหนักว่าเด็กหญิงตรงหน้า อาจจะเป็นลูกของเขาเอง และในขณะนั้นแม่ของเด็กหญิงก็เดินเข้ามา ปล่อยลูกของฉัน แม่ ไม่เป็นไรแล้ว ทำไมเป็นเธอ เมิ่งเมิ่ง ฉันตามหาคุณมา6 ปี ปีเหล่านี้คุณไปไหนมา ปล่อยฉันฉันไม่รู้จักคุณ คุณผู้ชายคนนี้ กรุณาอย่าทำตัวเป็นโจร ซื่อๆไปกับแม่ และเหตุผลที่ผู้หญิงไม่ยอมรับ อดีตสามีที่มีมูลค่าหลายพันล้าน กลับเป็นเพราะแม่ของประธานบริษัทเมื่อ6 ปีก่อน เชื่อคำพูดของผู้หญิงที่มีเล่ห์เหลี่ยม เชื่อว่าผู้หญิงตั้งท้องเป็นเด็กหญิง ไม่มีประโยชน์ต่อธุรกิจครอบครัว ดังนั้นพวกเธอจึงใช้โอกาสที่ประธานออกไปทำธุระ หลอกผู้หญิงโดยอ้างว่าต้องไปตรวจครรภ์ ไปโรงพยาบาลเพื่อล้มเลิกการตั้งครรภ์ และประธานก็ยังไม่รู้เรื่องทั้งหมดนี้ กลับคิดอย่างโง่เขลาว่าแม่พาภรรยาไปตรวจครรภ์ จนถึงตอนนี้ได้โทรหาผู้หญิงโดยเฉพาะ ให้เธอฟังตามที่แม่จัดการ และแบบนี้ผู้หญิงจึงถูกบังคับให้เข้าไปในห้องผ่าตัด ไม่รู้เลยว่าการกระทำนี้ จะทำให้แม่สามีกับผู้หญิงเจ้าเล่ห์เสียใจตลอดชีวิต เพราะในท้องของผู้หญิงมีเทพธิดาตัวน้อย เมื่อเธอเผชิญกับอันตราย ก็เกิดเป็นแสงทองออกมาอย่างกระทันหัน กล้าคิดที่จะทำลายเทพธิดาของเรา ดูสิว่าฉันจะจัดการกับเธออย่างไร พลังแห่งสวรรค์และโลก ช่วย หมอ รีบดูสิว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อย่าขยับ ท้องนี้ ทำไมไม่ขยับเลย อ้าวขยับแล้วขยับแล้ว นี่มันอะไร โอ้ย ปีศาจท้องนี้ต้องเป็นแม่แน่ๆ หลังจากได้รับความช่วยเหลือจากเทพธิดาน้อย ผู้หญิงใช้โอกาสในความวุ่นวายหนีออกมาได้อย่างราบรื่น กรงเล็บของยาย ผ่านไป6 ปีในพริบตา เด็กหญิงก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะเธอไม่เคยเห็นพ่อแท้ๆทำให้เธอรู้สึกอยากรู้อยากเห็นมาก ดังนั้นเมื่อเห็นว่าแม่ไม่อยู่บ้านเธอจึงแอบออกจากบ้าน เธอเรียกพ่อไปที่ประธานที่มีสีหน้าเย็นชา พ่อฉันหาพ่อเจอแล้ว เด็กน้อยคุณอาจจะจำผิด ฉันพ่อของคุณ เข็มทิศไม่เคยผิดพลาด ถ้าไม่เชื่อลองดูสิ เด็กน้อยนี่คือคุณเสิร์นไม่ใช่พ่อของคุณ อายุแค่ไหนกัน ถึงกับทำเรื่องความเชื่อแบบโบราณแบบนี้ ไปทางนู้น เดี๋ยวก่อน เด็กน้อยคุณชื่ออะไร พ่อฉันชื่อหยวนซื่อซื่อ เมื่อได้ยินชื่อซื่อซื่อทำให้ประธานไม่สามารถขยับไปไหนได้ นึกถึงครั้งที่เคยปรึกษากับภรรยา ว่าถ้าในอนาคตลูกของพวกเขาเกิดมา ก็เลยตั้งชื่อว่าซีซี จากนั้นประธานก็กลับมาสู่สติ มองไปที่เข็มทิศในมือของเด็กหญิง ก็เลยล้อเล่นให้เธอช่วยทำนายให้หน่อย กฎแห่งสวรรค์และโลก ห้าธาตุมีความลึกลับ ไม่ดีเลยพ่อ เธอกำลังจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้ว เด็กน้อยนี่คือคุณเซินที่มีทรัพย์สินเกินพันล้าน ตัวละครที่มีชื่อเสียงในมณฑลใต้ จะมีเรื่องใหญ่ได้อย่างไร จริงๆแล้วซีซีไม่เคยโกหก พูดจบ ก็เห็นรถหรูหลายร้อยคันขับมาหาพวกเขา และคนที่ลงจากรถไม่ใช่ใครอื่น ก็คือแม่ของประธานและผู้หญิงเจ้าเล่ห์ แม่ทำไมพวกคุณถึงมาอยู่ที่นี่ คุณยังกล้ามาถามฉันอีกเหรอ วันนี้คุณบอกว่าจะจัดงานมั่นกับน้องหนิง แขกมากมายมาที่นี่กันหมดแล้ว แล้วคุณอยู่ไหนล่ะ คุณรู้ไหมว่าน้องหนิงรู้สึกอายแค่ไหน แม่ฉันไม่เคยบอกว่าจะมั่นกับเธอเลย ทั้งหมดนี้เป็นการตัดสินใจของพวกคุณเอง ฉันตัดสินใจเอง ถ้าไม่ใช่เพื่อเรื่องแต่งงานของคุณ ฉันจะทำแบบนี้ได้เหรอ มีคนหลายคนแล้ว ไม่รู้ว่าจะสร้างครอบครัวและมีอาชีพ ทุกวันรู้แค่ไปเที่ยวข้างนอก เด็กผู้หญิงคนนี้คือใครอีกล่ะ พ่อผู้หญิงแก่คนนี้น่ากลัวจัง เธอชื่อเซินซื่อเจ๋อใช่ไหม ทำไมถึงเรียกคุณพ่อ เธอคือใครมีความสัมพันธ์กับคุณอย่างไร แน่นอนว่ามีความสัมพันธ์ คุณคือคู่หมั้นของฉัน นอกบ้านมีเด็กน่ารักกลับมา จะไม่มีความสัมพันธ์กับฉันได้ยังไง ป้าสีซือไม่ใช่เด็กน่ารัก พูดคำหยาบจะโชคร้ายมากนะ เด็กน่ารักคุณกล้าสาปฉันด้วยเหรอ วันนี้ฉันจะจัดการคุณ คุณทำบ้าอะไรอยู่ที่นี่ ฉันมีสิทธิ์ทำบ้าได้ยังไง คุณรู้ไหมว่าฉันอายแค่ไหนในงานมั่นวันนี้ ป้าเลวคุณไปให้พ้น เด็กน่ารักคุณกล้าผลักฉันด้วยเหรอ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันใส่มันแพงแค่ไหน ฉันขายคุณก็ยังไม่คุ้ม โอเคหยุดยุ่งได้แล้ว ซื่อเจ๋อ คุณช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม เด็กน้อยคนนี้มาจากไหน ฉันไม่รู้ แต่เธอเรียกฉันว่าพ่อ งั้นเธอก็คือลูกสาวของฉัน คุณหมายความว่าอะไร โอ้ฉันเข้าใจแล้ว คุณรังเกียจที่ฉันบังคับให้คุณแต่งงานใช่ไหม หาเด็กน่ารักข้างนอกมาให้ฉันหงุดหงิดใช่ไหม ถ้าคุณยายพูดมั่วอีกก็จะโชคร้าย หุบปากเธอเด็กน้อยที่ไม่รู้มาจากไหน ยังกล้ามาสั่งสอนฉันอีก ดูสิฉันจะจัดการกับคุณ ป้าส่งฉันมา เด็กน่ารักคนนี้เมื่อกี้กล้าผลักฉัน วันนี้ฉันจะสอนเธอสักหน่อย เด็กน่ารักดูสิฉันจะไม่ตีคุณ นิ่งๆคุณกล้าตีฉันเหรอ ฉันทำอะไรไปบ้าง คุณนี่มันโง่จริงๆ กล้าตีหัวฉันได้ยังไง ฉันเห็นว่าคุณคงบ้าไปแล้ว ตีได้ดี ดูสิ พูดคำหยาบนั่นแหละจะโชคร้าย ป้า ฉันเพิ่งจะตีเด็กน่ารักคนนี้ ฉันไม่ได้เตรียมตัวจะตีคุณนะ แล้วมือคุณนี่ มันไปตบที่หน้าฉันได้ยังไง ดูละครอย่างมีความสุข ฉันรู้แล้ว ต้องเป็นเด็กน่ารักคนนี้แน่ เธอแปลกมาก มีเรื่องแปลกมากมายขนาดนั้นได้ยังไง ฉันไม่เชื่อหรอก แม่ เกือบจะได้แล้ว เธอเป็นแค่เด็กที่ดูละครอย่างมีความสุข พ่อกำลังปกป้องฉันอยู่หรือเปล่าดูละครอย่างมีความสุข ฉันมีความสุขมาก เด็กอะไรไม่เด็กเลย อย่าคิดแบบนั้น หาใครสักคนจากข้างนอก แค่อยากเข้าบ้านเซิน ฉันบอกเธอแล้วนะ ตราบใดที่ฉันอยู่ที่บ้านหนึ่งวัน เธออย่าหวังว่าจะเข้าบ้านเซินได้ บ้านเซิน กฎแห่งสวรรค์และโลก ห้าธาตุเชื่อมโยงกัน ไม่ดี บ้านเซินกำลังจะล่มสลาย เธอนี่น่ารักจริงๆ เธอพูดอะไรอยู่ บ้านเซินตั้งหลักอยู่ในมณฑลใต้ หลายปีมาแล้ว จะล้มง่ายๆได้ยังไง เด็กน่ารัก กล้าสาปแช่งบ้านเซินได้ยังไง สมควรโดนตี คุณเซิน คุณปู่เซินเกิดอาการเลือดออกในสมอง อาการวิกฤต อะไรนะ คุณปู่ เด็กสาวคนนี้ ไปไหนมาอีกแล้ว หมอซุนพ่อของฉันเป็นยังไงบ้าง ท่านเกิดโรคร้ายขึ้นอย่างกระทันหัน สถานการณ์แย่มาก ข้ากลัวว่าคงไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เจ้าไม่ใช่ที่เรียกกันว่าแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ของชาติหรอกหรือ รีบคิดหาวิธีหน่อย ข้ามีวิธีหนึ่งอยู่ ที่สามารถช่วยท่านได้ ยื้อชีวิตข้ามฟ้า ก็คือ ต้องการเลือดเด็กชายจากตระกูล เลือดเด็กชาย ตระกูลหลังจากนี้จะไม่มีทายาทอีก ข้าจะไปหามันจากที่ไหน พ่อข้าคือทายาทของตระกูล เจ้า เด็กน้อย เจ้าคิดว่าตัวเองสำคัญอะไร อย่ามาพูดจาไร้สาระที่นี่ ท่านกำลังอยู่ในอันตราย นี่ไม่ใช่เวลาที่เจ้าจะมาสร้างปัญหา รีบออกไปซะ ก็คือ ตระกูลก่อนหน้านี้สงบสุขดี ตั้งแต่เจอเจ้าก็เกิดเรื่องร้ายต่อเนื่อง ข้าคิดว่าเจ้าคือดาวร้าย สบายใจเถอะพ่อสีซือไม่ใช่ดาวร้าย สีซือสามารถช่วยคุณปู่ได้จริงๆ เจ้าก็ยังพูดจาไร้สาระอยู่ อย่ามาสร้างปัญหาที่นี่ ตามข้าไปข้างนอก เดี๋ยวก่อน ให้เธอลองดู ซือเจอคนที่นอนอยู่ที่นี่คือพ่อของเจ้า พ่อของคุณ คุณแน่ใจว่าจะใช้ชีวิตของพ่อคุณเหรอ ล้อเล่นเหรอ ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว แต่กลับ คุณเซอร์สถานการณ์เร่งด่วน โอกาสมีแค่ครั้งเดียว คุณแน่ใจไหม ฉันแน่ใจ ดี ไปเถอะซินซินไปเถอะซือชวี เด็กน้อยอาจจะรู้สึกเจ็บนิดหน่อยนะ ซินไม่กลัว ดี ฟ้าและดินมืดมิด ชีวิตถูกกำหนด ตื่นแล้ว ท่านตาตื่นจริงๆ พ่อ คุณเป็นลูกหลานของตระกูลเซินจริงๆ แน่นอน ถ้าพ่อไม่เชื่อ ฉันจะโทรหาคุณแม่เดี๋ยวนี้ แม่มาเร็วๆ ฉันเจอพ่อแล้ว ท่าทางของเด็กคนนี้ เหมือนเธอจริงๆ หรือว่า ซินซินบอกฉันหน่อย แม่ของคุณชื่อ ท่านตาเกิดอะไรขึ้น ท่านตา แย่แล้ว สายเลือดของฉันแข็งแกร่งเกินไป คุณปู่คงรับมือไม่ไหวในตอนนี้ หมอซูนี่เกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วสายเลือดขัดแย้ง ท่านตาคงต้องเตรียมตัวสำหรับเรื่องสุดท้ายแล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้เฮ้ยฉันบอกไปตั้งนานแล้ว เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ลูกของตระกูลเซอร์เลย ตอนนี้คุณปู่มีปัญหาแล้ว คุณพอใจหรือยัง อายุยังน้อยก็เริ่มพูดจาไร้สาระแล้ว ฉันเห็นว่าคุณเป็นแค่คนหลอกลวง ผู้ช่วยจาง ครับ เอาเธอออกไปจากที่นี่ ฉันไม่ไป ฉันคือทายาทของตระกูลเซิน พ่อช่วยฉัน เดี๋ยวก่อน เจ้ายูเพชรนี้มาจากไหน เป็นของที่คุณให้แม่ ฉันให้ ชอบไหม ซื่อๆบอกแม่ฉันอยู่ที่ไหน เซินซื่อเจ๋อ ปล่อยลูกของฉัน แม่ ไม่มีอะไรแล้ว ทำไมเป็นเธอ เมิ่งเมิ่ง ฉันตามหาคุณมา6 ปี ปีเหล่านี้คุณไปไหนมา ปล่อย ฉันไม่รู้จักคุณ คุณผู้ชายคนนี้ กรุณาอย่าทำตัวเป็นโจร ซื่อๆไปกับแม่ เมิ่งเมิ่ง ฉันรู้ว่าตลอดหลายปีนี้ แม่ฉันทำเรื่องไม่ดี คุณจะอยู่กับซื่อๆได้ไหม ฉันจะชดเชยให้พวกคุณอย่างดี จะชดเชยด้วยอะไร ถ้าอย่างนั้นในปีนั้น คุณไม่ต้องการให้ฉันอยู่กับลูก ตอนนี้ทำไมต้องพูดอีก คำพูดที่เสแสร้งเหล่านี้ ครอบครัวเซินที่เย็นชาและไร้ความรู้สึก ตอนนี้ฉันแค่ยืนอยู่ที่นี่ ก็รู้สึกขยะแขยง มองฟังฉันอธิบายได้ไหม ไม่ต้องอธิบายแล้ว ฉันไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวเซินอีก มีความสัมพันธ์ใดๆ แม่ ฉันต้องการพ่อ เขาไม่ใช่พ่อของเธอ เธอไม่มีพ่อที่ใจร้ายแบบนี้ ไป หลานสาวที่น่ารักของฉันอย่าไป พ่อ เธอตื่นแล้วเหรอ คุณปู่ คุณไม่มีอะไรแล้ว เสร็จแล้วไอ้แก่คนนี้ตื่นอีกแล้ว ฉันไม่เป็นไร ซือเจ๋อ เร็ว รีบเอาลูกสาวของฉันกลับมา เธอช่วยฉันไว้ คุณปู่คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า เด็กคนนี้เป็นปีศาจ จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะช่วยเธอ เธอหยุดพูดได้แล้ว พูดถึงเด็กทีละคน ใครให้ความกล้าของเธอ กล้าพูดแบบนี้เกี่ยวกับลูกหลานของครอบครัวเซิน ซุนมา เรียกคุณปู่มาให้ดูหน่อย ไม่ซือซือเป็นคนที่ฉันเลี้ยงดูเอง เธอไม่มีนามสกุลเซิน ยิ่งไม่ใช่ลูกหลานของครอบครัวเซินคุณ ไป ฝัน ซือเจ๋อ หยุด ฟังแม่พูดนะ เมื่อ6 ปีที่แล้ว ฉันและหนิงหนิงเห็นด้วยตาตัวเอง เด็กคนนั้นจริงๆเป็นปีศาจ ไม่สามารถให้อภัยได้ ถ้าวันนี้เธอกล้าตามออกไป ก็จะไม่มีแม่คนนี้ เจ้าฟาง เรื่องของตระกูลเซิน ยังไม่ถึงตาเธอ ผู้หญิงเปิดปากพูด ซือเจ๋อ แม่ลูกของพวกเขาอยู่ข้างนอก อาศัยอยู่เร่ร่อนมานาน6 ปี ไม่รู้ว่าได้ทนทุกข์ทรมานไปเท่าไหร่ วันนี้กลับมาได้ยากมาก ฉันให้เธอทำทุกอย่างเพื่อนำพวกเขากลับมาที่ตระกูลเซิน สบายใจเถอะพ่อ ฉันรู้ว่าต้องทำอย่างไร ความคิดของซื่อๆ ต่อไปนี้ห้ามเธอวิ่งเล่นโดยไม่มีเหตุผล แม่จะต้องกังวลเธอมากแค่ไหน แม่ซื่อๆไม่ได้วิ่งเล่น ซื่อๆแค่ไปหาพ่อ เขาไม่ใช่พ่อของเธอ คนในตระกูลเซินก็ไม่ใช่คนดี ต่อไปนี้เธอ ห้ามติดต่อกับพวกเขาอีก รู้ไหม ซื่อๆรู้แล้ว ดูเหมือนว่ามีความเข้าใจผิดระหว่างพ่อกับแม่ ซีซีต้องหาวิธี ให้พ่อแม่คืนดีกัน เมิ่งเมิ่ง พ่อเรามาที่นี่ เอาเมิ่งเมิ่ง สวัสดีไปไหน เมิ่งเมิ่งลงรถ ไม่สามารถทิ้งซีซีไว้ที่บ้าน ถ้าคนของตระกูลเซินมาที่นี่อีกแล้วจะยุ่งเหยิง คุณครูขับรถไปที่กลุ่มเหิงหลิว โอเค ฉันส่งหมายเลขทะเบียนรถให้คุณ คุณช่วยตรวจสอบให้ฉันหน่อย รถคันนี้ไปไหน คือคุณเซิน อ้าวพวกคุณดูเร็ว เรื่องนี้เมิ่งหยวนเป็นยังไง ทำไมยังพาเด็กมาที่บริษัท ใช่เลย ที่ไหนมีคนพาเด็กมาทำงาน ซีซี คุณอยู่ที่นี่อย่างเรียบร้อย แม่ต้องทำงาน อย่ามายุ่ง รู้ไหม ดีมาก เมิ่งหยวนตอนนี้คุณกล้าขึ้นแล้ว ขาดงานโดยไม่มีเหตุผลครึ่งวัน คุณยังอยากทำงานอยู่ไหม ขอโทษครับผู้จัดการหวัง ตอนเช้าฉันมีธุระนิดหน่อย ก็แค่เรื่องเล็กน้อย ทั้งบริษัทใครไม่มีธุระ ก็แค่เรื่องของคุณสำคัญ ขอโทษครับผู้จัดการหวัง คืนนี้ฉันจะอยู่ทำงานล่วงเวลา ต้องทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปอะเด็กซนของใครนี่ บริษัทห้ามอย่างเด็ดขาด ไม่อนุญาตให้นำเด็กเข้ามาในบริษัท นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อก่อนยังพาครอบครัวมาทำงาน จะทำงานอย่างจริงจังได้ไหม ขอโทษนะ เด็กอยู่บ้านคนเดียวฉันไม่สบายใจ อะไรนะ อีกแล้วเหรอ เรื่องที่ทำอยู่ให้หยุดก่อน ไปที่สำนักงานกับฉันเดี๋ยวนี้ เร็วหน่อย หยวนเมิ่งเธอยังไม่ได้แต่งงานเหรอเด็กมาจากไหนหรือว่าเธอท้องก่อนแต่งงานไม่คิดเลยว่าเธอจะดูบริสุทธิ์ในชีวิตประจำวันแต่กลับซุกซนลับหลังแบบนี้ ผู้จัดการหวังปิดประตูให้หน่อย ผู้จัดการหวังขอโทษจริงๆวันนี้คุณสามารถหักเงินเดือนฉันได้จะไม่ทำอีกแล้วจะไม่มีครั้งหน้า นี่คือเอกสารของคุณเอาไปที่ฝ่ายบุคคลเพื่อทำเรื่องลาออกเถอะผู้จัดการหวังไม่ได้ฉันไม่สามารถสูญเสียงานนี้ได้ขอความกรุณาให้โอกาสฉันเถอะขออีกครั้งเถอะให้โอกาสคุณใครจะให้โอกาสฉันล่ะขอร้องเถอะพอแล้ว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 อย่ามาทำตัวน่าสงสารที่นี่เลยคุณจริงจังที่จะอยู่เหรอนั่นก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้มานี่สิ ถอดเสื้อผ้าออกเถอะ ฉันก็จะพิจารณาดูไม่ไล่คุณออกฮ่าฮ่าผู้จัดการหวังฉันไม่เอาเงินเดือนแล้วฉันจะไปเดี๋ยวนี้เป็นอะไรเหรอฉันให้โอกาสคุณแล้วคุณยังไม่เห็นคุณค่าหรือไม่ใช่ฉันจะไปเดี๋ยวนี้หยุดอยู่ตรงนั้นทำตัวเป็นอะไรอยู่ปล่อยฉันเถอะอยากจะอยู่ต่อ กฎแห่งสวรรค์และโลกห้าธาตุมีความลึกลับไม่ดีเลยแม่มีอันตรายฉันต้องไปช่วยเธอฮ่าฮ่าปล่อยผู้จัดการหวังถ้าคุณทำแบบนี้อีกฉันจะโทรแจ้งตำรวจคุณน่ารักจังคุณยังกล้าตีฉันอีกเหรอลูกคุณโตขนาดนั้นแล้วคุณยังทำตัวเป็นอะไรอยู่ฉันบอกคุณนะอย่าคิดว่าอยากเป็นผู้หญิงแล้วยังอยากมีชื่อเสียงแค่คุณยินดีที่จะอยู่กับฉันไม่ต้องไปไหนการเลื่อนตำแหน่งและเพิ่มเงินเดือนแค่ฉันพูดคำเดียวนั่นไม่ใช่ปัญหาเลยคุณมองคนผิดแล้วฉันจะลาออกเดี๋ยวนี้ลาออกตอนนี้ยังลาออกได้อยู่เหรอมานี่เถอะที่รักช่วยด้วยมานี่เถอะที่รักช่วยด้วยปิดปากถ้าขยับอีกฉันจะฆ่าคุณ อย่าขยับ ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่เปิดประตูเปิดประตูไอ้เลว พลังจากฟ้าและดินคำสั่งคำสั่งให้ฟังช่วยประกาศ